สวัสดีครับถึงที่ ร้านพิซซ่าแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ร้านพิซซ่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูสนามเด็กเล่นนะครับ ไหน เฮ้ย เด็กๆต้องตื่นเต้นแน่ ขอเล่นหน่อยครับ ขอเล่นหน่อยครับ ขอเล่นหน่อย
ถอดรองเท้าก่อนนะค่อยปีน จับบันไดขึ้นไป เนี่ยค่ะเออตรงนี้แหละ ตรงไม้ยาวๆ
เย้
ขยับไปไกลๆก่อนรอน้องด้วยอย่าเพิ่งเขย่าอย่าเพิ่งเขย่า
นี่แหละพวกเราได้ มีที่โยนบอสด้วย
ไปเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปลึกๆเข้าไปใน
แม่ครับแม่ครับเป็นตัว
จับมือพี่พี่จับมือน้องก่อนค่อย
ตัวเจ๊ต้องให้แม่อุ้มแล้ว
ไม่ อะไรนะเป็นอะไร
มันจะขาด
เดี๋ยวฟังพูดให้ฟังหน่อยเป็นอะไรเมื่อกี้เป็นอะไร
มันจะขาดไม่ขาด ไม่ได้ทำมาจากกระดาษตั้งแต่หน่อย
มันไม่ขาดนะลูกลองดูลองดูดูพี่ดู จีมาจับมือน้องไปหน่อยจีบันมาจับมือน้องไปหน่อยลูก
ก็อยากเล่น
จีบันครับมาจับมือน้องจีอย่าเพิ่งกระโดดนะอย่าเพิ่งจับนะ
ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่ไปจริงๆหรอมันสนุกนะ
อยากเล่นดินทราย
อ่า นั่งพื้นเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดนั่งลงเลยนั่งให้ตูดเปื้อนดินเลย
ดีนะ ลง
ชอบไหมแบบนี้
เออ
เอา
เย่เย่
ชอบไหม
ชอบแล้วก็ชอบสนามแล้วก็ชอบ
อ่ะจำสูงๆให้ดูหน่อย
เย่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  เย่ เย่
อ่า
เย่
ตายแน่ตายตายตาย
ไม่ได้ เกมแล้วครับ
ไปถือไปเลย
แล้วทีนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราจะ มีดินด้วยนะครับ แล้วจะมีรถสามล้อด้วยนะครับ
ถือดีๆถือตรงนี้ถือคอมันนี่ถือตรงคอมันนี่
แล้วทีนี้ หนูจะมีดินตาย
หันใส่หน้าตัวเองหันใส่หน้าตัวเอง
นั่นนะครับ เราจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ จะเรียกว่าให้มันเป็นสระว่ายน้ำ เราจะมีก้อนหินด้วยนะครับเรามาได้ยินเสียงลูกโป่งแตกด้วยนะครับ จบแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ให้เจอกันที่รถนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้านกันนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย